สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับคือต้องบอกกันตามตรงว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านผมไม่รู้จะขายอะไรนะเพราะมันหมดเลยคุณผู้ชมนะและนี่ก็อยู่ในช่วงไปเอาของร้านน้องมาขายนะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าของผมเองเนี่ยหมดเอี่ยมอรไทยเลยครับคุณผู้ชมฮะไม่เหลืออะไรเลยนะครับแม้กระทั่งวัตถุมงคลเนี่ยนะคือหมดจริงๆหมดจัดๆเลยเดี๋ยวรอชุดใหม่เข้ามานะครับคุณผู้ชมรับรองได้ว่าสนุกสนานแน่นอนสำหรับเนื้อหานะครับ ขออนุญาตเปิดด้วยอันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับนะเขาเรียกว่างานมีดพับที่มีเหลืออยู่อย่างน้อยนิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเพิ่งไปเอาของร้านน้องมานะฮะได้มา3ชิ้น นะจะเป็นเจ้าบัคคอท้องเหลืองนะครับคุณผู้ชมฮะอันนี้คงไม่รีวิวเยอะนะแต่ว่า อยากให้ดูเนื้อหนังมังสาของมันสักหน่อยเพราะว่ามันจะได้ซื้อขายกันได้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดหวังนะผมจะให้คุณเห็นชัดๆก่อนนะขออนุญาตปรับไฟนิดนึงแล้วกันนะครับ <laughs> รายการเราสดมากนะครับปรับไฟกันหน้างานนี่เลยนะฮะโอเคครับมาสว่างเขายังชั่วนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นมีดพับบัคคอทองเหลืองนะที่ผมเรียกแบบนี้นะซึ่งร้านอื่นคุณเรียกแบบนี้ไม่ได้นะคนอื่นจะไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าผมจะใช้รหัสที่ง่ายสำหรับการสั่งซื้อสำหรับ FC ที่อาจจะเป็นสวนะครับคุณผู้ชมฮะ บริเวณตรงท้ายเนี่ยจะเป็นประกับไม้แล้วก็สามารถร้อยเชือกได้นะตรงนี้นะครับผมนี่เอาสอดเชือกได้เลยฮะบริเวณคอจะเป็นคอสีทองเหลืองแล้วก็จะมีลวดลายตะข่ายเนี่ยถักมาแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนะค่อนข้างที่จะดูดีนะแล้วก็ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับนะถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยงามมีดพับเนี่ยผมยกให้เขาเลยสวยแน่นอนแต่เรื่องของความอเนกประสงค์ในการใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมันไม่มีตัวตัดสาย belt มันไม่มีตัวทุบกระจกนะครับมันก็เลยโอเคอะพอได้ในเรื่องของการใช้งานคือใช้ได้หน้าเดียวนะก็คือเรื่องของความคม แต่ว่าในเรื่องของความสวยงามนี่ผมยกให้เลยนะยกนิ้วให้เลยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนด้านบนเนี่ยมันจะมีระบบ flipper ตรงนี้นะครับกดปั๊บนะฮะ เดี๋ยวไปตรงไหนต้องสะบัดข้อมือเล็กน้อยนะเพราะว่าไม่มีระบบ Assist Open ให้นะครับผมสะบัดข้อมือเล็กน้อยแบบนี้นะฮะ การเปิดก็ไม่มีปัญหานะครับพอมันดังกรึบแล้วเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยเพราะว่ามันจะมีแกนกลางที่เป็น liner lock เนี่ยค้ำไว้ให้แล้ว มันจะไม่กลับมาหนีบมือเราแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ flipper ที่มาช่วยเป็นบังคมให้เราอีกหนึ่งทีแบบนี้นะครับเวลาจับมันก็จะ smooth ดีนะครับ นี่มีใบมีดมีตาโลโก้บัคนะครับคุณผู้ชมเป็นใบเงินนะครับนะ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจแล้วก็ราคา 150 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ร้านมีดครูอ๋อของเราเนี่ยนะฮะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทเป็นแบบเหมาจ่ายต่อการส่ง1ครั้งนะคุณจ่าย50 บาทคุณสั่งกี่ชิ้นก็ได้นะครับคุณก็จะเสียอยู่ที่แค่50 บาทเท่านั้นต่อการส่ง1ครั้งอะนะบางรายการที่เป็นส่งฟรีก็ไม่ต้องเสียเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวผมไปในรายการอื่นๆคุณจะได้เข้าใจนะครับผมโอเคนะฮะจ่ายที่ปลายทางได้ไม่มีปัญหานะครับและเจ้าบัคคอทองเหลืองตัวนี้มีให้บริการ3ชิ้นนะครับท่านใดที่ยังไม่มีติดต่อได้เลยจ้า โอเคครับผมไปต่อฮะ รายการต่อไปขอเป็นรายการมีดจิ๋วๆแต่แจ๋วเขาหน่อยแล้วกันครับคุณผู้ชม เล่มนี้นะฮะราคาของเจ้านี่จะอยู่ที่180 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นงานเนี้ยบนิดนึงแล้วก็ราคาจะแรงนิดนึง ให้ดูกันจะชัดครับ จริงๆงานตัวจิ๋วเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะยกยอดมาเปิดทีเดียวหลายๆตัวเลยเพราะว่าผมสั่งงานแบบกระทัดรัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะเยอะแยะมากนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยนะมองว่าตัวนี้เนี่ยถ้าจะเทียบเรื่องของไซส์ขนาดแล้วก็พูดถึงเรื่องของอื่นๆเนี่ยนะ คือราคาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าอาจารย์ทำไมมันดูแพงจังเลยมันตัวแค่นี้เองนะฮะทำไมมันแพงจังเลยตัวมันเล็กมากนะผมว่า3นิ้วได้มั้งในขณะที่พับอยู่เนี่ยถึงไหม3นิ้วได้มั้งเนี่ยเดี๋ยวผมดึงให้ดูฮะ3นิ้วครึ่งนะ3นิ้วครึ่งขณะพับอยู่เนี่ย มันแพงด้วยดีไซน์1ครับแพงด้วยดีไซน์2มันแพงด้วยตัววัสดุครับแล้วก็ตัวเนื้องานตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมีดพับตัวจิ๋วที่ค่อนข้างมี การเก็บรายละเอียดที่ดีกว่าในหลายๆรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเทียบกับราคาที่ ราคาแบบเบาๆกว่านี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะ แล้วเจ้าบัคตัวจิ๋วตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าบริเวณตรงท้ายเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะหนีบกับเสื้อได้นะหรือแม้กระทั่งไปพวงกับคล้องกับพวงกุญแจได้นะฮะเปิดขวดได้ด้วยนะอันนี้เปิดขวดได้ด้วยนะตรงนี้แข็งแรงพอที่จะเปิดขวดฝาจีบได้บริเวณด้านบนก็เปิดขวดได้ด้วยนะครับนะเนี่ยนะ แล้วก็วิธีการเปิดก็คือจะเป็นการเปิดแบบดึงออกมานะวิธีที่1คือเปิดแบบนี้ นะฮะแล้วก็จะมีแกนกลางที่เป็น liner lock มาค้ำไว้ให้นะฮะทำให้การ ใช้งานเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับและวิธีที่2ก็คือคุณใช้นิ้วในการดันตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับผมดันขึ้นมานะฮะมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ก็เปิดได้2แบบสำหรับเจ้านี้นะครับใบมีดจะเป็นใบมีดสีเทา แล้วก็มีตาโลโก้ของ Buck USA นะครับรหัสตัวนี้จะเป็น X48 ฮะ ตัวจิ๋วครับ X48 ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่180 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นะหรือถ้าเกิดว่าคุณซื้อหลายๆชิ้นไปเนี่ยก็ไปขอคุณแม่ผมแล้วกัน <laughs> บอกส่งฟรีหน่อยได้ไหมเนี่ยหลายชิ้นแล้วเนี่ยซื้อ4ชิ้น5ชิ้นเนี่ยขอส่งฟรีได้ไหมก็ไปขอคุณแม่ผมมาแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับสายแล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบแชทนะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ พอมาทำงานในโรงเรียนขนาดเล็กแล้วไม่มีเวลาเลยก็เลยโยนภาระหน้าที่ให้คุณแม่เป็นคนจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับนะถ้ามีโอกาสได้ติดต่อกันก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะเราอาจจะได้คุยกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับ ก็ตัวนี้มีให้บริการ3ชิ้นนะ อ่ะ นะ อย่างที่บอกไปวันนี้สินค้าไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่า รายการยืมน้องมาขาย <laughs> อ่ะโอเคแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับทุกอย่างผมรับผิดชอบทั้งหมด มีปัญหาตรงไหนรับผิดชอบให้หมดเลยเดี๋ยวผมส่ง ซองเครื่องช็อตไฟฟ้าไปให้กับคุณหารใหม่นะครับเพราะว่าซองอันนั้นครั้งที่แล้วท่านบอกว่าอาจารย์มันไม่มีซองไปด้วยนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะผมบริการเต็มที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะ ผิดพลาดที่เราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแน่นอนนะครับผม นะอ่ะโอเคไปต่อครับอ่ะคุณแม่ฟังเมื่อกี้ก็คุณแม่ส่งให้ด้วยนะครับซอง เป็นซองผ้าไนลอนนะส่งซองอย่างเดียวนะครับนะ อ่ะ รายการต่อไปขอเป็นมีดแบบ double เลยแล้วกัน อ่ะ350ส่งฟรีดียังไงอ่ะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมจ่าย350เท่านั้น แล้วก็ได้ไปเลย2ชิ้น2เล่ม นะ บริเวณซองอ่ะรีวิวก่อนนะครับว่าซองตัวนี้เนี่ย มันจะเป็น แบบว่าอะไรเนี่ยแม่เขียนว่ามีดคู่ Harley Davidson นะ Harley Davidson เลยเหรอแม่เขียนอย่างนี้เลยเหรอนะอ้าวมัน Harley Davidson ยังไงเดี๋ยวผมลองดูสินะว่าคุณแม่จะโชว์เท่หรือเปล่า <laughs> สำหรับตัวนี้จะเป็นซองผ้าไม่ใช่ผ้าเขาเรียกว่าซองหนัง PU อัดครับคุณผู้ชมแต่ว่าเนื้อสัมผัสเนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะมีความนุ่มนะถ้าเกิดว่าเป็นงานไทยปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ซองที่เป็นซองหนัง PU อัดแข็งๆแล้วมันดูกระด้างมันดูไม่เข้า shape มันดูไม่เข้ารูปเนี่ยมันก็เลยดูเป็นงานที่ไม่พรีเมียมนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย จัดมาแบบเข้ารูปเลยบริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีตัวสอดเข็มขัดให้1จุดนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ฮะแต่ว่าปกติแล้วเขาจะจัดเก็บไว้อย่างเงี้ยนะเวลาคุณจะใช้งานเนี่ยคุณดึงออกมาเป็นลักษณะนี้มันจะดูสวยกว่าแบบนี้นะครับผมนะแต่ผมเก็บไว้แบบนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีตัวล็อก1จุดนะที่เป็นกระดุมทองเหลืองคุณแกะออกมาป๊าบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะดึงออกมา จุดแรกเนี่ยจะเป็นชูริเคนก่อน ชูริเคนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ สีเงินแบบ full tank เลยนะครับผมเอ้า Harley Davidson จริงๆฮะโอ้โหคุณแม่ไม่ได้แบบนี้นะโอ้จริงๆด้วยฮะ เป็นโลโก้ของ Harley Davidson นะ นี่นะครับผม เป็นงานสแตนเลสนะครับเปิดคมแล้ว 100% นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวใช้งานเนี่ยคุณสามารถที่จะสอดนิ้วได้และควงได้นะแต่ว่าต้องเป็นมืออาชีพนิดนึงนะครับ แล้วก็บริเวณด้านตรงจับเนี่ยจะเป็นแบบด้านนะทำให้การจับเนี่ยมันไม่ลื่นมากมายนักนะครับ นี่นะสอดนิ้วแบบนี้จับอย่างนี้เลยกระชับแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนคมแน่นอนเพราะว่ามันถูกล้างไว้ด้วยตรงท้ายนั่นเองนะครับผม โอเคอย่างน้อยก็มีชูริเคนให้เนาะ1อัน แล้วก็ตัวมีดหลักเนี่ยนะครับผมของตัวนี้จะเป็นงานดิบครับ มีโลโก้ของ Harley Davidson แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะงานดิบๆเลยมีใบมีด2สีครับเป็นสีดำแล้วก็ใบเงินบริเวณด้ามจับเนี่ยจะพันด้วยยางนะฮะมันจะเป็นยาง ABS นะครับเนี่ยนะ นุ่มๆแล้วก็ตรงท้ายเนี่ยสามารถสอดนิ้วได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมฮะ ตัวใหญ่อยู่พอสมควรนะเนี่ยเป็นงานดิบอยู่เลยนะครับนี่นะ โอ้ว้าว พอจับแล้วมันดู smart นะเหมือนกันเลยบริเวณด้านหน้าด้านบนเนี่ยนะสันหนาประมาณสัก3มิลน่าจะได้นะฮะสันไม่หนามาก ใช้งานก็คืออาจจะฟันไม้ไม่ได้แน่นอนนะตัดไปเลยครับเรื่องของฟันไม้เนี่ยแต่ว่าเรื่องของเปิดกล่องพัสดุหรือเอาไปหั่นหมูต่างๆเนี่ยคือมันได้นะตัวนี้มันได้นะฮะ feeling ก็ค่อนข้างดิบอะนะฮะใครชอบงานดิบต้องมาตัวนี้เลย และพิเศษกว่าคือเอาไป350ส่งฟรีฮะเหมือนเดิม จัดให้ เหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมฮะได้ไป2เล่มเลยนะ350 2เล่ม คุ้มค่า นะ คุ้มค่าทุกนาทีฮะดูทีวีสีช่องบ้านมีดครูอ๋อฮะ <laughs> โอเคฮะเก็บก่อนมี3ชุดนะครับคุณผู้ชมใครจะรับ3ชุดเนี่ยนะ ไม่รับเดี๋ยวผมคืนแล้วนะถ้าคืนน้องไปไม่มีให้แล้วนะ <laughs> ผ่านไปอีกหนึ่งรายการฮะ แล้วก็อันหนึ่งเล่ม2เล่ม3เล่มอ้าวอันนี้ ตัวนี้เนี่ยนะมันจะไม่ใช่ตัวที่ผมเคยเอามานะจริงๆแล้วเนี่ยตัวทรงที่ผมเคยรับมาคราวที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นงานของบาฟุกุไนฟ์ที่ตัวใหญ่กว่านี้หนักกว่านี้นะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานอีกแบบหนึ่งที่ทรงคล้ายๆกันนะทรงคล้ายๆกับมีดกูครีแต่ว่าตัวนี้จะเป็นบัคคายเวทนะครับผมตัวนี้ราคา500 บาทส่งฟรีฮะ แล้วมันดียังไง500 บาทเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าบริเวณซองเนี่ยมันจะเป็นซองหนังอัดนะครับเนี่ยนะหนัง PU อัดแล้วมันมีความนุ่ม แล้วก็ด้านขอบๆเนี่ยมีความนุ่มนะตรงเนี้ยมันจะมีความแข็งแบบกระด้างให้เลยซึ่งมันก็จะได้ feeling ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าด้วยดีไซน์ของทรงกูขาหรือว่าทรงกูครีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นทรงที่ท้องมีดมันค่อนข้างกว้างนะตรงท้ายมันก็เลยต้องใช้เป็นกระดุมล็อก1จุดแบบนี้ จุดที่2แบบนี้ พอเปิดออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะได้พบกับมีดที่ มีลักษณะเหมือนทรงปลาหลดนะครับเนี่ยนะ ผมเอาอันนี้ขึ้นปกคลิปเลยเดี๋ยวมั้ง นะลักษณะเหมือนทรงปลาหลดครับสันเนี่ยหนา 6-7 มิลได้เลยนะหนามาก สันหนามากใบมีดเนี่ยนะครับจะทำการฉลุลวดลายลงไปบริเวณใบมีดเลยแล้วตัว body เนี่ยนะครับผมจะมีสีดำนะลงยาสีดำตลอดทั้งแนวเลยนะแล้วก็จะมีด้านล่างที่เปิดคมเลยก็จะเป็นใบเงินถัดมาอีกหน่อยคุณจะเจอกับโลโก้ของบัคคายเวทครับ แล้วก็บริเวณประกับไม้เนี่ยจะเป็นประกับไม้แท้ที่ตอกได้หมด3จุดนะ ซึ่งเป็นงาน full tang ด้วยแล้วตรงด้านท้ายเนี่ยก็จะมีรูให้แบบนี้ครับความยาวโดยรวมเนี่ยคิดว่าน่าจะมี 14-15 นิ้วน่าจะได้นะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่พอสมควรนะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานเดินป่าได้เลยครับทีนี้เรามา เขาเรียกว่าพูดถึงการใช้งานกันหน่อยดีกว่า สำหรับในมุมมองของผมเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับเจ้านี่เนี่ยสามารถลุยงานในป่าได้นะเป็นมีดตัวหลักได้ครับคุณผู้ชมฟันไม้ต่างๆได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าปัญหาหลักๆของเจ้านี่ก็คือด้วยการที่ประกับเป็นไม้แล้วถ้าเกิดคุณไปฟันไม้เนี่ยนะครับผมถ้าเจอไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันจะสะท้านมาถึงมือเลยนะเป็นฟูลแทงด้วยไงพอมาสะท้านมาถึงมือปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเจ็บมือ นี่คือข้อเสียของเขาแต่ถ้าคุณจะนำมันไปใช้งานจริงๆแนะนำว่าให้ใช้ยางนะครับผมพันอีกหนึ่งรอบนะ พันไปเลยหนึ่งรอบและจับปั๊บเนี่ยคุณจะได้มีดที่มีความนุ่มแล้วก็ดีไซน์เท่นะได้ทรงกูครีไปด้วยนะพกเข้าไปในป่าตัดไม้พงไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนมีดตัวอื่นนะก็จะดีไซน์เท่ไปอีกแบบ นะอยู่ที่ว่าคุณจะนำมันไปใช้ในรูปแบบไหนนะครับผมซึ่งเจ้าบัคตัวนี้เนี่ยผมสนนราคาให้อยู่ที่500 บาท ส่งฟรีนะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะคุณผู้ชมอ่ะ จัดไปมีให้3เล่มมานะของร้านที่น้องของน้องผมก็ไม่ได้มีเยอะพอๆกันนี่เนี่ยนะเปิดร้านพอๆกันเลย นะแต่ว่าของน้องเขาเนี่ยจะทำร้านมีเป็นหลักเลยนะส่วนตัวผมก็จะเป็นรอง ผมเป็นอาชีพเสริมนะสำหรับรายได้จากร้านมีดนะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับผมมีให้บริการ3ชิ้นนะฮะ หลายคนบอกว่าเอาอาจารย์แล้วอาชีพหลักอาจารย์ทำอะไร <laughs> เป็นข้าราชการนะครับผม ก็ มันเป็นเรื่องที่ ทำไงได้นะ <laughs> รายได้ถ้าขายมีดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องมีข้าราชการมาช่วยด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็1เล่ม2เล่ม3เล่มนะ อะไรเนี่ย โคลัมเบียทรงกฤษนะ อ้าวโอเคฮะโคลัมเบียทรงกฤษครับตัวนี้มาแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะรอคอยไหมแต่มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วแล้วมาในรูปแบบที่เป็นตัวใหญ่ด้วยนะ คราวที่แล้วเนี่ยโคลัมเบียทรงกฤษเนี่ยมันจะประมาณนี้เนี่ยนะมันจะประมาณนี้รุ่นชุดแรกนะมันจะไม่ใหญ่มากแต่ชุดหลังมาคือยาวมากว่าเดิมอีกประมาณนึงเลยนะครับ แล้วมันดียังไงอะรีวิวให้ฟังแบบนี้ครับว่าสำหรับบริเวณซองเนี่ยมันจะเป็นซองผ้าไนล่อนแล้วก็จะมีตัวแขวนให้ด้วยนะ มีตัวล็อกที่เป็นตีนตุ๊กแก แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยนะ จะเป็นแบบตัวสอดเข็มขัดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า นุ่มนะตรงนี้นุ่ม นุ่มเลยนุ่มเลยนะแต่ว่า เรื่องของการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า คุณผู้ชม ผมมีโคลัมเบียเนี่ยที่เป็นทรงกริดเนี่ยนะ ออกรายการประมาณ 3-4 รอบแล้วที่เคยเอามาออกรายการนะชุดแรกที่ได้ไปเนี่ยจะเป็นเซตของท่านผู้การแดนบูรพานะ ท่านได้ไปแล้วท่านผู้การเนี่ยเขาก็เอาไปใช้งานนะครับเขาก็มารีวิวให้ฟังบอกว่าอาจารย์กริดอาจารย์เนี่ยนะมันเหมาะสำหรับการแบบทิ่มๆแทงๆเนี่ยคือได้อยู่นะแต่เรื่องของเอาไปฟันโน่นนี่นั่นนะความแข็งเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนใช้ในการฟันนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะไม่ควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานที่ไม่หนักมากเนี่ยใช้ได้ นะฮะท่านผู้การรีวิวให้ฟังนะครับใช้งานได้แต่ถ้าใช้งานหนักเนี่ยไม่ดี นะอันนี้ก็ต้องยอมน้อมรับไว้เพราะว่ามันคือการใช้งานจริงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปฟันไม้อะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะใช้งานได้ ตัวนี้จะมีร่องเลือดขนาดยาวไว้ให้นะ เนี่ยนะซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวอาจารย์แล้วทำไมต้องมีร่องเลือดขนาดยาวไว้ให้ด้วยคือในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเวลาที่ใช้มีดที่ไม่มีร่องเลือดที่มันเป็นใบเต็มเวลาเขาสู้รบกันแทงเข้าไปที่ตัวศัตรูเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาคือการดึงออกมาเนี่ยมันดึงได้ยากเพราะหลักวิทยาศาสตร์ก็คือพอเนื้อมันบีบกับตัวมีดเนี่ยนะครับผมไม่มีอากาศแทรก นะทำให้ มันดึงออกยากใช้แรงเยอะนะแต่ว่าพอมีร่องเลือดปั๊บเนี่ยอากาศจะแทรกไปตามเลือดเลือดด้านในก็จะไหลออกด้านนี้นะอากาศก็จะเข้าด้านนี้คือมันสามารถที่จะมีช่วงอากาศถ่ายเททำให้การดึงมัน smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม บริเวณตรงโคนมีดเนี่ยที่เห็นเป็นเขี้ยวเนี่ยนะใช้สำหรับการตัดเชือกขนาดใหญ่หรือตัดเถาวัลย์นะตรงนี้จะทำหน้าที่ได้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือรีวิวแบบนี้ว่ามันเป็นมีดสำรองได้แต่มันไม่สามารถที่จะดีพอเป็นมีดตัวหลักได้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเข้าป่าไปเบิกพงเนี่ยตัวนี้ถือสำรองไปได้แต่ถ้าถือเล่มนี้ไปเล่มเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่นะไม่ครอบคลุมทุกงาน ด้ามจับนะครับจะเป็นด้ามจับไม้แท้นะตอกได้หมด2จุดสันท้ายจะเป็นลวดลายเถาวัลย์แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ แล้วถ้าคุณจะรับเนี่ยราคา290 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะมีค่าจัดส่งอยู่50 บาทนะครับถ้าคุณรับตัวนี้เล่มเดียวเนี่ยคุณจะไปจบราคาอยู่ที่340 บาทฮะ340 บาท ปรับ ชำระที่ปลายทางได้โดยมีให้บริการ3ชิ้นฮะ วันนี้ไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆมาเรียงๆนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ G53 มาแล้วครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมา3เล่มเหมือนกันนะไปหยิบมาอย่างละ3อย่างละ3แต่บังเอิญว่าขายไปแล้วนะ แม่ขายได้ไปแล้วนะ G53 ดียังไงดูฮะ ในส่วนของเจ้า G53 เล่มนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันออกทีวีบ่อยอะเนาะมันออกรายการผมบ่อยเหลือเกินคงไม่บรรยายถึงความงดงามแล้วกันแต่ว่าเราจะพูดถึงในมุมอีกมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยพูดถึงก็คือจะเป็นมุมเรื่องของการใช้งานนะ คือมีหลายคนถามว่าอาจารย์โคลัมเบียประเภทนี้เนี่ย เขาเอาไปทำอะไรกัน โดยส่วนใหญ่โดยส่วนตัวโดยความคิดเห็นของผมก็คือเขามักจะนิยมใช้โคลัมเบียประเภทนี้เอาไปใส่ตู้โชว์ เขาไม่ค่อยไปใช้งานจริงกันเพราะว่ามันสวยใส่แล้วมันดูมีสง่าราศีสะสมเนี่ยคือดูดีเลยนะแต่ถ้าใน part ของคนที่จะเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถนำไปใช้งานได้ในส่วนของการทำครัวเนี่ยทำได้ หั่นหมูหั่นผักได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีความคมที่มากพอใบมีดเนี่ยทำจากวัสดุก็คือเป็นสแตนเลส 440C และคุณก็สามารถที่จะหั่นมันลงไปในเนื้อผักได้โดยที่ เขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดสนิมนะสำหรับ G53 ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าบริเวณด้ามเนี่ยมันจะมีความละเอียดละออนิดนึงก็คือมันจะมีตรงร่องต่างๆหรือว่ารูต่างๆเนี่ยที่มันมีในส่วนของเป็นร่อง มันอาจจะมีเศษเสี้ยวอะไรต่างๆคือเข้าไปติดได้เพราะฉะนั้นมันจะมีความลำบากในเรื่องของการทำความสะอาดออกนะแต่ถ้าเกิดคุณถือไปเนี่ยมันมีความเท่อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับนะตัวเนี้ยนะ แล้วถ้าคุณจะรับมันแล้วก็ราคามันจะอยู่ที่290 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งครับค่าส่งอยู่ที่50 บาทเหมือนเดิมนะรับเล่มเดียวก็จบไป นะที่340 บาทครับนะโอเคฮะ ตอนนี้19 นาทีแล้ว พยายามจัดให้มันลงล็อกเวลาที่ดีนะคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนู้นแลมโบ้3ตัวบนนะครับ750 บาทส่งฟรีนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นแลมโบ้4ใบเงินนะครับมีอยู่ 40,000 เล่มทั่วโลกครับต่อโค้ดให้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็750เท่ากันนะด้านบน ก็เป็นราชามีดเดินป่าในราคาเท่านี้สำหรับผมเลยนะอ่ะ G53 ครับคุณผู้ชมมี2เล่มนะตัวนี้นะครับใครจะรับก็ติดต่อได้เลย ขึ้นอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เหลืออย่างละ1เล่มนะG59 ก่อนแล้วกันนะซองก็มีตัวล็อก2จุดให้นะครับแล้วก็จะเป็นซองแบบสปอร์ตนิดนึงแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยนะเรียกได้ว่า งดงามตามสไตล์แบบเปอร์เซีย แล้วก็ด้ามจับเนี่ยจะมีลวดลายไว้ให้ด้วยไม่ถึงกับเรียบจนเกินไปมีร่องมี detail ต่างๆเนี่ยทำให้มันดูสวยงามนะจุดเด่นของโคลัมเบียก็คือด้ามที่สวยงามและใบมีดที่ดูหรูหรา ถ้าเป็นตระกูล G ก็จะมีความเป็น Luxury นิดนึงถ้าเป็นตระกูล SA ก็จะมีความเท่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตระกูล A เนี่ยจะมีความแปลกนะครับนี่คือจุดเด่นของโคลัมเบียในแต่ละแบบนะครับนะตอกได้หมด2จุดนะประกับเป็นประกับไม้แท้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ใช้เป็นไม้แท้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นวัสดุสแตนเลสนะครับซึ่งการกระแทกก็เป็นสแตนเลสเช่นกันนะฮะเจ้านี่ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ12นิ้วนะครับผมโคลัมเบียแทบจะทุกรุ่นเลยนะที่เป็นโคลัมเบียใบเงินทรงเนี้ยประเภทเนี้ย จะยาวประมาณ12นิ้วครับสันหนาประมาณ4นะฮะแล้วใบมีดจะกว้างราวๆอยู่ที่ 3.5 ถึง4เซนติเมตร นะฮะคุณผู้ชมก็พึงระลึกไว้เลยว่ามันจะประมาณนี้แหละนะฮะมันไม่ใหญ่กว่านี้มันไม่เล็กไปกว่านี้แน่นอนนอกยกเว้นจะเป็นไซส์พิเศษนะฮะที่ทำออกแบบมาให้มันเล็กลงหรือให้มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ290 บาทครับผมสำหรับ G59 ตัวนี้ครับมีเล่มเดียวถ้วนเลย ใครจะรับก็เป็นหนึ่งเดียวของวันนี้เลย <laughs> มีเล่มเดียวจริงๆนะฮะไปต่อแล้วกัน แล้วก็เจ้าบัคตัวนี้ฮะ250 บาทนะฮะมีซองบางๆให้ ซึ่งดีกว่าไม่มีแต่ว่าตอนนี้เป็น250 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม ตัวล็อกหนามากนะ <laughs> มากถึงมากที่สุดเลยมันไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรแต่ว่าเขาก็ให้มาซะแบบเต็มคาราเบลเลยนะนี่นะฮะ แกะออกมาปั๊บคุณผู้ชมดึงออกมาจะได้พบกับงานบัคนะฮะซึ่งเป็นบัคใบตายที่ เรียกได้ว่าทรงเนี่ยนะมันเหมือนกับทรงในสมัยโบราณ คือทรงเนี่ยจะเรียกเป็นทรงวินเทจเลยก็ได้นะตัวเนี้ยมันมีความเป็นโบราณตั้งแต่หัวจรดท้ายเนี่ยคือโบราณทั้งชิ้นงานเลยนะฮะสำหรับดีไซน์นะแต่ว่าตัวมีดเนี่ยอาจจะผลิตมาเมื่อวานก็นะ <laughs> ตัวมีดก็คือมันอยู่ในยุคนี้แหละผลิตในยุคนี้แหละแต่ว่าดีไซน์มันถูกออกแบบมาให้เป็นโบราณครับตั้งแต่ใบมีดคุณผู้ชมจะสังเกตว่าถ้าเป็นมีดทรงนี้เนี่ยมันจะมีเส้นสายที่ค่อนข้างสวยงามนะแต่เส้นสายเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับเปิดบนเปิดล่างแค่นั้นเองสันจะมีตรงปลายที่เป็นสัน slope นะครับแต่ว่าตรงอื่นเนี่ยก็ประมาณสัก4มิลน่าจะได้ แล้วก็จะเป็นบัคใบตายที่เหลือตัวเดียวด้วยนะด้ามจับจะเป็นด้ามไม้แท้ขัดสีธรรมชาติเลยนะครับเร่งสีที่ตัวเนื้อไม้ให้มันออกมาซึ่งก็ได้สุดแค่นี้แหละแต่ถ้าเกิดเขาย้อมสีมาสักหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะเข้มกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้เนื้อธรรมชาติไปเลย บริเวณตรงคอมีดเนี่ยก็จะมีการฉลุลวดลายเช่นกันนะตรงท้ายก็จะเป็นลายแบบดิบๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะ ทนด้วยแล้วก็การใช้งานต่างๆมันจะกระชับมือนะครับจะสั้นกว่าโคลัมเบียตัวเมื่อสักครู่นี้ประมาณนิ้วครึ่งนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของแล้วก็250 บาทแบบไม่รวมค่าจัดส่งนะครับถ้ารวมค่าจัดส่งเล่มนี้จะอยู่ที่300 บาทเท่านั้นเองฮะคุณผู้ชม ไม่แพงฮะไม่แพง ก็ถ้าคุณซื้อมีดเล่มเดียวเนี่ยไม่แพงเลยถ้าเทียบกับหมูกระทะก็หมูกระทะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย <laughs> พอเทียบแบบนี้ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นะฮะแต่ว่าอย่างว่าครับคุณผู้ชมฮะผมก็ไม่ได้ขอเข้ามาฟรีเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็มีต้นทุน นะอ้าวโอ้โหซองตัวนี้มีนิดนึงนะขอคนที่รับได้แล้วกันนะครับนี่นะนิดนึงนิดนึงอันนี้มาจากการขนส่งนะไม่ได้เกี่ยวกับผมนะ อ่ะ ไป อะไรดีเนาะเอาอันนี้ดีกว่า เอาตัว600 บาทมาคุยเล่นกันบ้าง สำหรับเจ้ากล่องดำตัวนี้ไม่ค่อยได้มานานแล้วนะแต่ว่ารับมาตัวเดียวพอแล้วกัน นะเดี๋ยวมันขายไม่ออกแล้ว มันจะเป็นภาระของลูกหลาน <laughs> โอเคฮะนะนี่ สำหรับตัวนี้จะเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานมีดพกนะครับคุณผู้ชมเดินป่านะที่ดูมีสายแบบพลุงพลังมากๆนะคุณผู้ชมโอ้โหไม่รู้สายอะไรเป็นสายอะไรนะจะเริ่มรีวิวจากตรงไหนก่อนดีเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวใส่ที่เราพกพาเนี่ยที่หน้าแข้งเรานะถ้าคุณกลัวว่ามันจะตีหน้าแข้งเราคุณก็แค่ใส่สายตัวนี้กับในส่วนของขาของเรานะครับจะทำให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะโอ้ตัวนี้ดีนะสายค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ในส่วนตรงท้ายคุณก็สามารถนำเชือกต่างๆเนี่ยไปใช้ประโยชน์จากการ เดินป่าได้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับก็จะมีนกหวีดนะครับเอาไว้เป่าจับหมวกกันน็อกนะครับอยู่กลางจราจร <laughs> ไม่ใช่นะคุณผู้ชมตัดสินกีฬาก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเป็นนกหวีดเอาไว้บอกตำแหน่งว่าเราอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งผมขออนุญาตไม่เป่าโชว์นะ <laughs> มันมีอันเดียวอันนี้มันมีอันเดียวนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผมไม่เป่าเล่นแน่นอนเพราะว่ามันเป็นของซื้อของขายนะครับแต่ว่ามาให้ดูว่ามันมีนกหวีดให้ด้วยเอาไว้ขอสัญญาณนะคุณผู้ชมนี่นะแล้วก็ในส่วนของด้านบนก็สามารถเอาร้อยเชือกร้อยเข็มขัดได้ครับแล้วก็เปิดกระเป๋าตรงนี้ออกมาเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ในการใส่ของได้นะเล็กๆน้อยๆมีเข็มทิศไว้ให้ด้วยนะคุณผู้ชมตั้งตรงๆก่อนนะคุณตั้งตรงๆปั๊บคุณถึงจะได้ เห็นไหมนะตั้งตรงๆปั๊บมันจะมีเข็มทิศที่ชี้ไปทางทิศเหนืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะชี้ไปนะในทิศทางที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมเป็นพลาสติกนะไม่ได้ดูแบบเวอร์วังอลังการมากแต่ว่ามันก็มีให้ก็ยังดีนะฮะแล้วก็มันมีที่หินลับมีดไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะมันมีไหมเนี่ยที่ลับมีดเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะ ไม่เป็นไรให้มาขนาดนี้ก็โอเคแล้ว แกะกระดุมออกมาแล้วเราก็ดึงใบมีดออกมาครับคุณผู้ชมจะเจอกับ Smith and Wesson ที่เป็นทรงแบบโคตรเท่ ทรงอะไรครับเนี่ย อเนกประสงค์นะตัวนี้เป็นมีดสำหรับผมก็คือผมมองว่ามันเป็นมีด backup นะครับเป็นตัวหลักยังไม่ได้แต่ถ้าเป็นตัวสำรองเป็นตัว backup เนี่ยโอ้โหโคตรสารพัดพิษเลยนะ โคตรสารพัดพิษเลยคุณผู้ชมนะมันทำอะไรได้บ้างดูตรงนี้ฮะ ด้านล่างเนี่ยคมคือถ้าเกิดว่าคุณใช้ยามอยู่บ้านปกติเปิดกล่องพัสดุอะไรต่างๆได้สบายบือสะดือโบฮะแล้วก็บริเวณตรงด้านบนนี้ก็คือจะเป็นตัดสาย belt ได้ แถมใช้ตรงนี้ในการตัดเชือกมะนิลาได้ ตัดเถาวัลย์ได้ฮะคุณผู้ชม นี่นะ ตัดได้นะแล้วมีรูลมให้1รูด้วยตรงนี้ถัดมามีโลโก้ของ Smith and Wesson ไว้ให้ด้ามจับจะเป็นพลาสติกไฟเบอร์ซึ่งหมดห่วงเรื่องของความชื้นได้เลยนะ full tang แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยทุบกระจกได้ ทุบกระจกได้ไม่พอฮะสามารถใช้เป็นซากุไร4แฉกได้ด้วย นี่คือความยอดเยี่ยมของเขาที่ใส่ทุกอย่างลงไปในมีดเล่มเดียวนะครับคุณผู้ชม มีดเล่มเดียวที่ทำได้แทบทุกอย่างของสิ่งที่มันควรจะเป็น นะสิ่งที่มันควรจะทำได้คือเจ้านี่ทำได้นะแล้วไซส์ขนาดเนี่ยคือมันไม่ได้ใหญ่มากตัวเนี้ย ด้ามจับเนี่ยอย่างเดียวจะอยู่ที่5นิ้วนะครับ ด้ามจับ5นิ้วใบมีดเนี่ยจะอยู่ที่อีก4นิ้วกว่าเกือบ5นิ้วโดยรวมตลอดทั้งเล่มเนี่ยจะอยู่ประมาณ10นิ้วครับคุณผู้ชมฮะ ก็คุณสามารถเป็นเจ้าของเจ้านี้ได้ในราคา600 บาทส่งฟรีครับมีบริการแค่1เล่มเท่านั้นหมดแล้วนะคุณผู้ชมวันนี้เป็นไงบ้าง พอจะแก้เขาเรียกว่าอาการ ดูหรือว่าอาการเหงาคุณผู้ชมได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีเท่านี้จริงๆเดี๋ยวเรารอดูวันอื่นก่อนแล้วกันว่ามันจะมีอะไรมาบ้างนะครับนี่วันนี้ก็ภาวนาให้มีอะไรมาบ้างนะแต่ก็ยังไม่มี นะ มันเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ของมาไม่ต่อเนื่องผมก็เลยไม่มีอะไรทำคลิปนะครับถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเนี่ยคือ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไม่มีลงนะครับถ้าทำอันเก่าๆบ่อยๆผมก็เบื่อนะอย่าว่าแต่คุณเบื่อเลยถ้าเกิดหยิบอันเก่ามารีวิวบ่อยๆผมเบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ยอ่ะโอเคครับถ้าสนใจสินค้าของทางร้านเราแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 ฮะ 063-130-5304 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ